Duplicity สำรองข้อมูลด้วยโปรแกรม Duplicity Duplicity เป็นเครื่องมือสำรองข้อมูลความสามารถสูง โดยโปรแกรม Duplicity นั้นสามารถสั่งให้ทำการสำรองข้อมูล โดยนำข้อมูลที่สำรองนั้น ขึ้นไปเก็บไว้ยัง Server ภายนอกได้ เพื่อป้องกันในกรณีที่เครื่อง Server ของเราเสียหาย จนไม่อาจกู้ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องขึ้นมาได้ ข้อมูลที่เราสำรองไว้จะยังคงอยู่ที่เครื่อง Server ภายนอก ติดตั้ง Duplicity พิมพ์คำสั่ง sudo apt-get install duplicity ncftp เพื่อติดตั้ง การสำรองข้อมูล สร้างสคริปต์สำหรับ Backup ด้วย Duplicity พิมพ์คำสั่ง sudo nano slash opt slash backup sh จากนั้นระบุค่าใน shell script ดังนี้ export passphrase เป็นรหัสผ่านที่ใช้ในการเข้ารหัสไฟล์ Backup ของเรา export F T P password ระบุรหัสผ่านสำหรับ F T P เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูล Backup duplicity slash var slash www เพื่อสำรองข้อมูลที่อยู่ในโฟลเดอร์ var www ตามด้วยค่า F T P ของเครื่อง Server ของเราที่จะใช้ในการเก็บไฟล์ Backup ตามด้วย unset passphrase และ unset F T P password เมื่อสร้างไฟล์ script Backup เสร็จแล้ว ให้แก้ permission ของไฟล์ script พิมพ์คำสั่ง sudo chmod u บวก x slash opt slash backup sh ทดลองสำรองข้อมูล พิมพ์คำสั่ง sudo slash opt slash backup sh จากนั้น duplicity จะสำรองข้อมูลที่อยู่ใน slash var slash www ให้เรา โดยจะจัดเก็บไว้ใน F T P Server ที่เราได้ป้อนค่าไว้ ระยะเวลาในการสำรองข้อมูล จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับปริมาณข้อมูลที่เราได้ทำการสำรอง เมื่อโปรแกรม Duplicity สำรองข้อมูลเสร็จแล้ว ให้ทดลองเปิดโปรแกรม F T P เพื่อเข้าไปตรวจสอบดูข้อมูลที่ Duplicity ได้ทำการสำรองให้เรา หากพบโฟลเดอร์ Duplicity ที่ได้ทำการ Backup ไว้ แสดงว่าการ Backup ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว การกู้คืนข้อมูลจากข้อมูลที่ได้ทำการสำรองไว้ สร้างไฟล์สคริปต์สำหรับกู้คืนข้อมูล พิมพ์คำสั่ง sudo nano slash opt slash restore sh จากนั้นเขียนสคริปต์สำหรับกู้คืนข้อมูลดังนี้ คือให้เขียนข้อมูลเหมือนกับสคริปต์สำรองข้อมูลทุกประการ ยกเว้นบรรทัดสำหรับคำสั่ง duplicity โดยให้ใส่ข้อมูลเป็น duplicity restore ตามด้วยค่าของ F T P ของเครื่องของเรา ตามด้วย path ที่จะใช้สำหรับกู้คืนข้อมูล เมื่อสร้างไฟล์สคริปต์เสร็จแล้ว ให้แก้ไขค่า permission ของไฟล์สคริปต์ พิมพ์คำสั่ง sudo chmod u บวก x slash opt slash restore sh จากนั้นทดลองลบโฟลเดอร์ var www พิมพ์คำสั่ง sudo rm rf slash var slash www เมื่อลบโฟลเดอร์ slash var slash www แล้ว ให้ทดลองกู้คืนข้อมูลที่ได้สำรองไว้ พิมพ์คำสั่ง sudo slash opt slash restore sh เพื่อรันคำสั่ง restore จากนั้นโปรแกรม Duplicity จะกู้คืนข้อมูลให้เรา ให้รอจนกว่าจะกู้คืนข้อมูลจนเสร็จ เมื่อกู้คืนข้อมูลเสร็จแล้ว ให้ลองดูข้อมูลที่อยู่ใน slash var slash www จะพบว่าไฟล์ที่อยู่ใน slash var slash www นั้นได้กลับมาแล้ว การติดตั้งและใช้งานโปรแกรม Duplicity ก็มีเพียงเท่านี้ ลองนำไปใช้ดูนะครับ